Insta 360 นะครับ ถ่าย time lapse ได้นะครับ time lapse ถ่ายง่ายๆเลย แต่ว่ามันมี trick อยู่นิดหนึ่ง เอามาแนะนำกัน เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่เสียเวลาถ่าย time lapse อยู่ต้องนานพระอาทิตย์ตกไปแล้ว 1 วันแล้วเกิดพลาดขึ้นมา ต้องไปรอถ่ายพระอาทิตย์ตกวันใหม่อะไรแบบนี้นะครับ เหตุการณ์นั้นจะได้ไม่เกิดขึ้นอ่ะมาคุยกันครับ โอเค ปกติแล้วเนี่ยตอนนี้คุณอยู่ในโหมดวิดีโอใช่ไหมครับ คุณควรจะคิดว่ากล้องพวกนี้ ที่ดีที่สุดเลย ถ้าสมมติว่าคุณไม่มี skill เรื่องการถ่ายวิดีโอมาก่อนเนี่ย ดีที่สุดเลยคืออะไรครับ เปิด auto ใช่ไหม ใช่ เวลาคุณไปข้างนอก เวลาเดินหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณจะเดินไปใต้ร่มไม้ หรือว่าเดินไป กลางแดดวิ่งเข้ามาในร่มหรืออะไรพวกนี้บางทีเปิด auto มันสะดวก นะ มันสะดวกหลาย ๆ อย่างเลย อาจจะไม่ต้องปรับอะไรก็เลยก็แล้วแต่นะครับ แต่พอเป็น time lapse แล้วเนี่ย โดยเฉพาะถ้าคุณจะถ่ายภาพที่มีการเปลี่ยนของแสง ยกตัวอย่างเช่นว่าพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าถ่ายกลางคืนเห็นดาวเห็นอะไรพวกนี้นะครับ เปิด auto ไม่ได้นะ ทำไมใช่ไหมครับ สมมุติว่าตอนนี้มันยังพอจะมีแสงพระอาทิตย์อยู่ auto มันจะปรับให้คุณเห็นภาพชัด แล้วพอหลังจากนั้น พระอาทิตย์เริ่มมืดลงมืดลงมืดลงจนมืดแล้ว มืดลงมากว่าเดิมเยอะเลย แต่กล้องมันก็ทำหน้าที่ auto ของมันอย่างดีคืออะไรครับ มันก็ปรับให้แสงมันสว่างมากขึ้น เพราะว่าภาพมันมืดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ time lapse ที่พระอาทิตย์ตก จากสว่างจนค่อยๆมืด ถ้าคุณเปิดโหมด auto คุณจะไม่ได้ ภาพมันจะแบบปุ๊บปั๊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 บมันจะสว่าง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 มา ลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิธีทำก็คือต้องปรับไปเป็นโหมด manual ครับ สมมุติว่าผมแชร์จากมือถือแล้วกันแอปในมือถือจะได้ทำงานง่ายหน่อยนะฮะเห็นภาพชัดเจน สมมุติว่าเรากดมาที่ Time Lapse ตัวล่างนี่ฮะตอนนี้เป็นวิดีโอ พอเรากดเลื่อนมาเป็นที่ Time Lapse คุณจะเห็นว่าตุ้มมันมืดเลย เนื่องจากว่าเป็น Setup Manual ที่ผมเซตไว้ครั้งก่อน นะครับ คราวนี้เรามากดดูตรงปุ่ม Manual นะครับ นะมันมี auto กับ Manual ถ้าเปิดเป็น auto ปุ๊บมาแล้ว แสงมาแล้วทำไมสีเป็นอย่างนี้ เพราะว่า White Balance ผมนะครับ White Balance ผมก็คือแสงที่ปรับอยู่ข้างในนี้เราปรับเป็น Manual อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเปิด ตามที่เราสั่งของมันว่าต้องการให้แสง อุณหภูมิของแสงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะอันนี้ auto ใช่ไหมอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึง manual เราไปเปิดที่โหมด manual ก่อนเลยนะครับ shutter speed เนี่ย shutter speed เนี่ยโอเค คือถ้าต่ำสุดก็คือ 30 คุณสามารถไปเปิด 40 หรือ 50 ก็ได้ ตรงนี้บอกตรงๆว่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ในการถ่าย time lapse เพราะว่า มันเหมือนกับถ่ายภาพนิ่ง1 ภาพจุ๊บแล้วก็หายไป แล้วอีก 4 วินาทีก็ถ่ายภาพนิ่งอีกภาพหนึ่งแล้วเอามารวมเป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่บน tripod นะฮะ บนขาตั้งไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คุณสามารถจะเปิด 30 ก็ได้นะครับพอเปิด 30 นี้แปลว่าคุณสามารถจะเก็บ ถ่ายในที่ที่มัน มีความมืด นะครับได้มากขึ้นสมมติพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปิดที่ 30 ได้อ่ะคราวนี้ตัวต่อไป ISO เนี่ยถ้าคุณที่ไม่คล่องเนี่ยคุณไปปรับหน้างานได้นะครับคือ ISO ถ้าเกิดสมมติตัวเลขยิ่งสูง ภาพจะยิ่งสว่างขึ้นนะครับลองดูปุ้งเห็นไหมสว่างเวอร์ไปเลยเห็นไหมครับเห็นหน้าผมไหมสว่างเวอร์ไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ไปปรับหน้างานตรงที่คุณจะถ่ายว่ามันสวยที่ตรงไหนเอาเข้าใจว่าสวยตรงไหนไว้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกมันเป็นภาพนิ่งอยู่บน tripod มันโอเคแต่ก็อย่าปรับ auto ห้ามปรับ auto เพราะว่า มันจะ พอแต่ละภาพมันจะทำงานพอภาพมันมืดปุ๊บมันก็จะเพิ่มให้คุณเพิ่มให้คุณเพิ่มให้คุณเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ภาพที่แบบว่าสว่างมาแล้วค่อยๆมืดลงมันจะแบบสว่าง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 มาเรื่อยๆกลางคืนแล้วมันก็ยังพยายามสว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยห้ามปรับ auto นะครับ ISO นะครับส่วนอีกอันหนึ่ง White Balance นะครับ White Balance เนี่ย ถ้าคุณไม่มีความ ชำนาญเรื่อง White Balance นะครับคุณก็เหมือนเดิมลองปรับเอาตอนนี้มันข้อดีคือพอคุณใช้มือถือคุณปรับแล้วคุณมองเห็นนะครับตัวเลขยิ่งต่ำนะอุณหภูมิแสงยิ่งต่ำลงนะครับแปลว่าแสงมันจะ warm มากขึ้น เข้าใจเป็นว่าเหมือนแสงสีเหลืองแล้วกันนะครับถ้าแสงพระอาทิตย์กลางแจ้งเนี่ยคุณจำไว้เลยอยู่ประมาณ 5,600 นะครับ 5,500 5,600 เนี่ยคือคุณอยู่กลางแดดแล้วมีพระอาทิตย์ส่อง white balance จะอยู่ประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นคุณลองไปปรับหน้างานคุณหยิบโทรศัพท์มาตรงนั้นที่คุณตั้งปุ๊บแล้วคุณลองดูเลยฉันชอบอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้ได้นะครับคุณก็ปรับ white balance ไปนะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้คุณก็ได้ละ ได้ โหมด manual แล้วนะครับในภาพที่คุณต้องการพอคุณได้โหมด manual แล้วนะครับคราวนี้ พอคุณ อยากจะกลับไปถ่ายนะครับ คุณเปิดแบบ manual เอาไว้นะโหมด manual เอาไว้นะครับเมื่อกี้ผมไปปรับพลาดไปหน่อยนึง ชัตเตอร์เปิดกลับมาก่อน โอเคแล้วก็คุณก็กลับไปที่โหมด Time Lapse พอหลังจากนั้นพอมันพร้อมปุ๊บคุณก็สามารถจะกด Time Lapse ถ่ายได้เลยนะครับแล้วคุณก็จะได้ภาพที่ตอนเนี้ยสมมุติคุณตั้งไว้ตรงเนี้ยกำลังดีแล้วพอพระอาทิตย์เริ่มตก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 มาเริ่มมืดมืดมืดมันก็จะมืด ถ้าคุณไปได้คืนที่มันท้องฟ้าสว่างเห็นดาวนะไปอยู่ที่มันมีดาวสวยๆนะ คุณจะเห็นดาวเลยคุณจะเห็นดาวมันวิ่งท้องฟ้าดาวมันจะค่อยๆ move บนท้องฟ้าเหมือนภาพ time lapse สวยๆที่คุณไปเห็นคนอื่นเขาทำเนี่ยคุณสามารถจะทำได้ด้วยกล้อง 360 ตัวนี้เลยนะครับสวยมากแล้วคุณก็ยังสามารถที่จะ ปรับ องศาได้ สมมุติว่าคุณถ่ายดาวสมมติในห้องนี้เป็นดาวคุณก็ปรับขึ้นไปบนเพดานได้นะครับ อะไรก็ได้เยอะมากมาย เพราะฉะนั้น ยังไม่เคยเล่น 360 Camera แล้วพอมีbudget อยากสนุกนะครับ ชอบนะฮะลองเล่นดูแล้วคุณจะติดใจมันทำอะไรได้เยอะมากทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับคุณที่ชอบเรื่องอะไรเรื่องพวกนี้นะฮะอยากรู้เรื่องอะไรก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามา มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณมากเลยอยากจะดูว่า เวลาเอาอันเนี้ยมันลงไปบนคอมแล้วอ่ะจะตัดต่อยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนใช้โปรแกรมไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาแชร์คุณในการตัดต่อคลิป ที่ถ่ายจากกล้อง 360 องศานี้ทำยังไงนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนด้วยนะ จะได้เจอกันเรื่อยๆ ถ้าไม่กดกระดิ่งไม่เจอกันนะครับ ทักทายคอมเมนต์เข้ามาฝากไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.